ในตัวอย่างตอนที่ เจ็ดสิบ ของสำนักถังเลิศภพจบแดน จื่อเฉินได้รับดาบแห่งการพิพากษาและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก อัจฉริยะสองคนจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเข้าร่วมสำนักถัง ไม่นานหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเขาไม่ได้คาดหวังว่าเพื่อนของเขาจื่อเฉินจากจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเช่นกันเพื่อตามหาฮั่วหวีเฮาไปจนถึงสำนักถังอันที่จริงหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราจื่อเฉินไม่สามารถอยู่ที่จักรวรรดิสุริยันจันทราได้อีกต่อไปเดิมทีภรรยาของเขาจื่อเหยียนอยู่กับเขาแต่ตอนนี้จื่อเหยียนไม่ได้อยู่กับเขาหลังจากถูกผู้สร้างลบออกไปจื่อเฉินไม่สามารถหาคู่ฝึกซ้อมที่จักรวรรดิสุริยันจันทราได้และการศึกษาของเขาที่สถาบันไม่ได้มีความท้าทายด้านความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกับของฮั่วหวีเฮาดังนั้นจื่อเฉินจึงลาออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราและมาที่สำนักถังเพื่อตามหาฮั่วหวีเฮาเมื่อจื่อเฉินปรากฏตัวฮั่วหวีเฮารู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นเขาอยู่ในสำนักถังและจุดประสงค์ของเขาในการตามหาฮั่วหวีเฮาคือง่ายมากเพื่อท้าทายฮั่วหวีเฮาต่อไปฮั่วหวีเฮาไม่ต้องการสู้กับจื่อเฉินอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงต้องปล่อยให้หวังซิ่วเอ๋อจัดการกับจื่อเฉินแทนเขาโดยไม่คาดคิดหวังซิ่วเอ๋อเอาชนะเขาด้วยการเคลื่อนไหวอันดุเดือดเพียงครั้งเดียวและทำลายดาบอุกาบาตของเขาจื่อเฉินถูกทุบตีอย่างโง่เขลาเขาไม่ได้คาดหวังว่าสมาชิกของสำนักถังจะมีพลังมากขนาดนี้อย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาบอกกับจื่อเฉินว่าสมาชิกของสำนักถังทั้งหมดแข็งแกร่งขึ้นสิ่งนี้ทำให้จื่อเฉินมีความต้องการที่จะเข้าร่วมสำนักถังหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาเห็นดาบอุกาบาตของจื่อเฉินถูกทำลายเขาก็หยิบเครื่องมือวิญญาณระดับที่แปดออกมาทันทีดาบแห่งการพิพากษาและมอบมันให้กับจื่อเฉินดาบนี้มีพลังมากในตอนแรกพวกเขาทั้งหมดกังวลว่าจื่อเฉินจะสามารถควบคุมดาบแห่งการพิพากษาได้หรือไม่โดยไม่คาดคิดจื่อเฉินสามารถใช้ดาบแห่งการพิพากษาได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากได้รับดาบแห่งการพิพากษาจื่อเฉินต้องการท้าทายฮั่วหวีเฮาอีกครั้งแต่ฮั่วหวีเฮาผลักมันไปที่ Beibei พี่ชายของเขาแทนเพื่อเอาชนะจื่อเฉินให้เข้าร่วมสำนักถัง Beibei ก็ตกลงที่จะต่อสู้กับจื่อเฉินและการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นจื่อเฉินหลังจากที่ได้รับดาบแห่งการพิพากษาจากฮั่วหวีเฮาเขาก็หยิบมันออกมาไม่มีใครคาดหวังว่าจื่อเฉินจะสามารถเปิดใช้พลังงานแห่งความมืดและแสงสว่างทั้งสองแห่งของดาบแห่งการพิพากษาได้ในเวลาเดียวกันด้วยพรของดาบแห่งการพิพากษาพลังของจื่อเฉินจะสมบูรณ์แบบกว่านี้ในขนาดนี้ Beibei ไม่กล้าที่จะประเมินจื่อเฉินต่ำไปแค่ไหนเขาก็ต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับจื่อเฉินภายใต้การโจมตีที่รุนแรงของดาบแห่งการพิพากษา Beibei ถูกบังคับให้ใช้พลังของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง จากนั้นเขาก็สามารถเอาชนะจื่อเฉินได้ หากเขาไม่ปลดปล่อยพลังของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาชนะจื่อเฉินได้หรือไม่ในที่สุดจื่อเฉินก็เลือกที่จะเข้าร่วมสำนักถัง นอกจากนี้จื่อเฉินที่เข้าร่วมกับสำนักถังแล้ว ปรมาจารย์วิญญาณอัจฉริยะอีกคนจากจักรวรรดิสุริยันจันทราก็เข้าร่วมกับสำนักถังเช่นกัน เขาคืออาจารย์ของฮั่วหวีเฮาในจักรวรรดิสุริยันจันทราเมื่อเขาเห็นอาวุธลับที่สร้างขึ้นโดยฮั่วหวีเฮาเขาสนใจมันมาก เขาต้องการวิธีการผลิตของฮั่วหวีเฮาแต่เขาต้องเข้าร่วมสำนักถังในที่สุดชวนจือเหวินก็มาถึงสำนักถังด้วยความกระตือรือร้นในการค้นคว้าและผลิตคู่มือวิญญาณ เขาไม่เคยสนใจเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างจักรวรรดิสุริยันจันทราดังนั้นเขาจึงออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราและมาที่สำนักถัง หลังจากที่ชวนจือเหวินเข้าร่วมกับสำนักถังแล้ว เขาก็กลายเป็นรองหัวหน้าของสำนักถังทันที ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ